ปัจจุบันเนี่ยคนที่มีปัญหาสายตาไม่ว่าจะเป็นสั้นยาวเอียงเนี่ยมากมายที่รู้สึกว่าไม่อยากใส่แว่นละไม่อยากใส่คอนแทคเลนส์ละจริงๆแล้วมีทางเลือกอื่นอีกมากมายแต่ที่นิยมกันมากที่สุดเลยเนี่ยทุกคนก็รู้ว่าคือการทำเลสิกใช่ไหมคะแต่ว่าสำหรับบางคนที่มีปัญหาสายตาที่สั้นมากยาวมากหรือกระจกตาเนี่ยบางมากเนี่ยกลุ่มนี้บางคนทำเลสิกไม่ได้การใส่ ICL หรือว่าเลนส์เสริมเนี่ยก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจค่ะคลิปนี้หมอเลยจะมาเล่าให้ฟังถึงวิธีการทำเลนส์เสริมซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะเคยไปปรึกษาทำเลสิกมาแล้วทำไม่ได้และอยากจะรู้ว่าการทำเลนส์เสริมเนี่ยคืออะไรเป็นยังไงและมีขั้นตอนยังไงบ้างมาดูกันค่ะ ICL คืออะไร ICL ย่อมาจาก Implantable Collamer Lens คือเลนส์ชนิดพิเศษที่ทำมาเพื่อใส่เข้าไปในตาโดยเฉพาะนะคะ เลนส์เสริม ICL เนี่ยจะเข้าไปอยู่ระหว่างเลนส์ตากับม่านตาของเรา วิธีนี้เราจะไม่เอาเลนส์ตาธรรมชาติเราออกค่ะ ยังอยู่เหมือนเดิมทุกประการนะคะ แล้วก็ไม่เสียเนื้อกระจกตาเหมือนการทำเลสิกด้วย วิธีการทำก็คือขั้นตอนแรกเลยเนี่ยจะมีการหยอดยาขยายม่านตาก่อน พอม่านตาขยายขึ้น เราก็จะเห็นเลนส์ตาธรรมชาติเราเนี่ยอยู่ด้านใน ตรงนี้นะคะ จะมีการม้วนเลนส์ ICL เนี่ยให้มีขนาดเล็กลงนะคะ แล้วก็ใส่ผ่านทางแผลที่บริเวณขอบตาดำ เมื่อใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเลนส์ตาเนี่ยก็จะกางออกมาเมื่ออยู่ในตาของเรา ตำแหน่งของเลนส์เสริม ICL ที่ใส่เข้าไปนะคะ จะเห็นว่าอยู่ระหว่างม่านตากับเลนส์ตาธรรมชาติของเรา หลังจากนั้นเราก็จะมีการหยอดยานะคะ เพื่อหดม่านตา แค่นี้แหละเสร็จเรียบร้อยนะคะ เวลามองจากภายนอกเนี่ยก็จะมองดูเป็นตาปกติเลยนะคะ ไม่เห็นอะไรที่ผิดปกติไปจากคนทั่วไปเลย ขั้นตอนทั้งหมดนี้นะคะ ถ้าทำในแพทย์ที่มีประสบการณ์เนี่ยใช้เวลาเพียงข้างละ 15-20 นาทีเท่านั้นเอง วิธีนี้เนี่ยสามารถที่จะแก้ไขสายตาสั้นได้ถึง 2,000 ทีเดียว ซึ่งเลสิกเนี่ยทำไม่ได้ ข้อดีของ ICL 1 เลยคือการผ่าตัดเนี่ยไม่มีการเสียเนื้อกระจกตาเหมือนกับการทำเลสิก 2 ไม่ทำให้เกิดตาแห้ง 3 เป็นการผ่าตัดที่ไม่มีความซับซ้อน 4 เลนส์ตาเลนส์เสริมที่ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเมื่อมีปัญหาสายตามากขึ้นในอนาคตเนี่ยก็สามารถที่จะถอดออกได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยพบน้อยมากค่ะ ยกเว้นว่าเวลาที่เราอายุมากขึ้นเราเริ่มมีต้อกระจกเนี่ยเราสามารถที่จะเอาเลนส์ตาออก แล้วก็ผ่าตัดเปลี่ยนต้อกระจกแล้วใส่เลนส์เทียมเข้าไปแทนที่เลนส์ตาเดิมได้เลย ส่วนข้อเสียของ ICL คืออะไร 1 เลยก็คือราคาเนี่ยจะสูงกว่าการทำเลสิกซึ่งขึ้นกับชนิดเลนส์แล้วก็ค่าสายตาด้วย 2 คนปกติทุกคนเนี่ยพออายุเริ่ม 40 เนี่ยก็จะมีปัญหาสายตายาวมองใกล้ไม่ชัด ในคนที่เคยสายตาสั้น พอแก้ปัญหาใส่เลนส์ ICL แล้วเนี่ยก็จะเหมือนกับคนสายตาปกติเลย ดังนั้นพอเราอายุ 40 ขึ้นเนี่ยเราเริ่มมีปัญหาสายตายาวมองใกล้ไม่ชัดเนี่ยก็จะเกิดได้เหมือนคนสายตาปกติค่ะ แล้วก็เกิดคำถามเพิ่มเติมก็คือว่าในคนที่อายุ 40 แล้วเนี่ยเริ่มมีปัญหาสายตายาวมองใกล้ไม่ชัดแล้วเนี่ยน่าทำ ICL ไหม ในคนที่อายุ 30 ปลายๆหรือใกล้ๆ 40 แล้วที่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยเริ่มมีปัญหาเรื่องของสายตายาวมองใกล้ไม่ชัดแล้วเนี่ยจริงๆแล้วการใส่เลนส์เสริม ICL เพื่อแก้ปัญหาสายตาสั้นมากเนี่ยก็ยังมีประโยชน์อยู่ในการมองไกลให้ชัดขึ้นโดยไม่ต้องใส่แว่น ส่วนการมองใกล้เนี่ยก็มีอีกวิธีเลือกนึงค่ะ ก็คือการที่เราเลือกเลนส์เสริม ICL เนี่ยทำให้เรามองเห็นแบบ monovision ก็คือมองข้างนึงเป็นระยะไกลอีกข้างนึงอ่ะปรับค่าสายตาเพื่อให้มองใกล้ชัด แบบนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องใส่แว่นอ่านหนังสือได้เหมือนกัน สรุป ICL เนี่ยก็เป็นนวัตกรรมการใส่เลนส์ที่ได้รับความนิยมเหมือนกันเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาสายตาสั้นมากยาวมากเอียงมากเนี่ยไม่สามารถทำเลสิกได้ ที่โรงพยาบาลจักษุอินซ์เนี่ยเรามีวิธีการแก้ไขปัญหาสายตาเนี่ยครบทุกวิธี หากใครที่ไม่อยากใส่แว่นแล้ว แล้วก็ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเราควรจะทำวิธีไหนดีเหมาะกับวิธีไหนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาปรึกษาที่โรงพยาบาลได้ ที่โรงพยาบาลจักษุอินซ์เรามีแพทย์เชี่ยวชาญด้านการแก้ไขปัญหาสายตาเนี่ยพร้อมที่จะให้คำแนะนำที่เหมาะกับแต่ละคนค่ะ หากใครชอบคลิปความรู้แบบนี้ฝากกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ